คำเตือน คลิปนี้มีการเกย์เกิดขึ้น ไม่เชื่อลองดูตัวอย่าง
หน้าเพื่อนก็เกย์แล้ว เพื่อนชวนเล่นแมปนี้ แล้วเพื่อนบอกให้ตามมา นั่นเพื่อนผมฟ้าๆ นั่น วันนี้ชื่อกายนะครับ เอามาดี เล่นไงอะ เล่นไงอะ เล่นไง เล่นไง เพื่อนถามมาหน่อย แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บ ไปไม่รับสายแล้วเขาบอกว่าให้มันไปต่อยนก โอเค ต่อยไงวะ นี่เหรอ ต่อยไงวะ เดี๋ยว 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 ต่อยไงวะ ต่อยไงอะ ขอถามเพื่อน โอเค เมื่อกี้เราลืมอัด แล้วก็พิมพ์ใหม่ไปเลย ต่อยตรงไหนวะ นั่นแหละ บอกมาหน่อยว่าต่อยตรงไหน กาย กดตรงกลางมันจะมีรูปถุงมือแล้วเอาไว้ต่อยอ่ะ อ๋อ โอเค พิมพ์ไปก่อน อ๋อ โอเค อ๋อ นี่ไงถุงมือ ต่อย ตุเบก ไอ้โน้วิ่งหนีอะ มานี่ ต่อย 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 เฮ้ย นี่ แหลก โอ้โห โคตรแหลก <laughs> แล้วเอาเอฟเฟกต์นี้มาจากไหนกาย ระดับ 1 แล้วระดับเท่าไหร่วะ ระดับ 1 เหมือนกัน ในฟาร์มเลือดมันเป็นแสนเลย ไป อุ้ย อย่า อย่า ไป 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 ตู้ นี่ก็ออกกำลังกายใช่ไหม ต่อไป อ๋อ นี่ไง ออก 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 อย่า อย่า เราดูผอมอ่อนแอมาก ดูเพื่อนดิ ต่างจากเราไม่มีแสงสีม่วงเหมือนเพื่อน เพื่อนเท่มาก ใช่ โอเค อย่า ออกกำลังกาย โอ้ เร็ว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  ดึง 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 โอ้ย นี่ก็ชวนซื้อเหลือเกิน อะไรอ่านไม่ออก แป๊บนึง อ่านในแชท ส่งสปินด้านบนก็ได้ อ๋อ อุ๊บ เอากระโดดไม่ได้ นั่นขอไปฟาร์มนูบ ต่อยนูบก่อน ต่อยแรงขึ้นไหม มาดูกัน เอาลืมกด โอ้โห ไม่ต่างอะไรกันเลย โอ้โห ต่อยแรงขึ้น โอ้ โอ้ 95% ต่อย สองสามทีตาย โอ้ เริ่มสนุกเกมนี้ ออกกำลังกายต่อ ฮะ ตามเรามา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โว้ว ไงที่ที่เขาล่ำลือกัน เดี๋ยว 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 ด้านหลังนี่คืออะไร นี่มันมอนสเตอร์ เออ ต่อย เดี๋ยว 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 อะไร ต่อย วิ่งดี ดูนี่นะ ดูนี่นะ ฮะ ดูนี่อะไร แป๊บหนึ่ง นั่ง ใจเย็น ว้าว ว้าว ไซตามะ ทำไมเวลาเรากดเริ่มคลิป ทำไมมันต้องมีไอ้นี่วะ บังคับให้ซื้อของ เราก็งง ไซตามะ บอกไว้ เพื่อนพิมพ์ว่า ไซตามะ ยอดเยี่ยม อะไรเนี่ย หลายหัวมากเลยเนี่ย อะไรเนี่ย กดตรงสปินด้านบน ส่ง สุ่ม <laughs> ตรงไหนวะ เล่นไม่เป็น นั่น โอ้โห หลายหมัดอยู่นะ เอากด อ่ะ โอ้ เก่งๆ ว้า เดี๋ยว โอ้โห เพื่อน นายกสองอันเลยเหรอวะ หน้าเพื่อนก็เกย์แล้ว โอ้โห อ๋อ เขาพิมพ์ผิด อ๋อ อ๋อ โอเค เขาพิมพ์ผิด โอเค เราขอจบพอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
จบแล้วจ้า กดติดตาม